เลยค่ะ เครื่องปรับอากาศ 18,100 BTU Inverter FTK 18 UV 2S จากแบรนด์ไดกินนั่นเองค่ะ เป็นพื้นฐานของเขาเลย แล้วนอกจากนี้ไดกินเนี่ยเขาจะปรับอุณหภูมิได้ค่อนข้างที่จะละเอียดมาก ความละเอียดของเขาเนี่ยปรับอุณหภูมิได้ครั้งละ 0.5 องศาเซลเซียสเพียง
26,900 บาทครับผม 23,500 BTU ครับ AH22TR 4RXBTU นะฮะตัวนี้
30 ตารางขึ้นไปแหละพี่คิว30 ตารางเมตรนะ
ได้เลยใช่ไหม 30 เนี่ย
ก็ใช้ได้ใช้สบายเลย รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยนะ เพราะว่าเขาจะมีความ clean ความขาวล้วน แล้วก็มีความมนด้วยในเรื่องของขอบมุม เรื่องการป้องกันฝุ่นดีกว่าพี่คิวเห็นเขาบอกว่าเขามีจุดเด่นในเรื่องของแผ่นกรอง
ครับ
ทั้งเป็น HEPA filter และ 4 in 1 filter
ครับ 25,490 บาท
มาในเรื่องของเครื่องปรับอากาศของเขาวันนี้เขาจัดเป็นไซส์ 12,355 BTU มาให้นั่นเองค่ะ
ยังไง7ขั้นตอนเนี่ยพี่มิน
ภายในของเขาจะช่วยแก้ปัญหาค่ะ ในการกรองฝุ่นกรองเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะ
ครับ
PM 2.5 ต่างตัวนี้แก้ได้เลย เขาจะกรองภายในนวัตกรรมการกรอง 7 ขั้นตอนของเขานะคะ มาพร้อมกับจัดแบคทีเรียได้ถึง 99% กันเลยทีเดียวลดพิเศษเหลือเพียง 29,490 บาทเท่านั้น ใครอยากได้เครื่องปรับอากาศที่ทนทานต้องรุ่นนี้เลย 17,742 BTU Inverter MSY XT 18 VF รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่คิว
Flush Cool Wide Mode ต่างๆ แล้วก็ตัวนี้ 6 ทิศทาง Sleep Mode มีพร้อม ความแข็งแรงถ้าคุณถามถึงก็ต้องเป็น Nano Platinum Filter ยังไม่หมด
ว้าว
Multi Flow Condenser ภายในแหม
35,500 บาทเท่านั้นค่ะเริ่มกันที่ฝาบนของเรากันเลย 15 กิโลกรัม NAFD 15X1 HRC จากแบรนด์ Panasonic ค่ะ แต่ว่าการซักของเขาเนี่ยทรงพลังสูงมาก
ครับ
ด้วยพลังอนุภาคน้ำแบบสูงคือเขาอะเป็นกระแสน้ำที่สร้างยิงเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นจะช่วยในการกำจัดได้ดีมากขึ้น เขามาพร้อมใบพัดภายในเนี่ยใบพัด 8 ครีบค่ะพี่คิวเพียง 13,890 บาทเท่านั้น
ครับกับฝาหน้าจาก Bosch 1,400 รอบต่อนาทีครับ 9 กิโลกรัมนะตัวนี้รุ่น WGGCC 4E0TH นั่นเองนะครับความหนาแน่นของเขา
แน่นจริงๆดูดแน่น
ขึ้นชื่อเรื่องการปิดแบบความแน่นต่างๆเนาะในเรื่องสุญญากาศต่างๆรวมทั้งโปรแกรมต่างๆ Anti Vibration Side Panel ด้านข้างนะยึดติดในเรื่องของการสั่นสะเทือนมาพร้อมตัวหมุนบิดจับใช้งานง่าย
15 นาทีเองอะซักด่วนเร็วมาก
คือเสร็จเลยใช่ไหมแล้วด้านข่วานี้หน้าจอแสดงผลแบบง่ายๆหรูหราไฮโซ
ใช ใช่ ทันสมัย 23,990 บาทเท่านั้น
กับตู้เย็น 12.2 คิวก่อนกระจกดำ MRFX 38EH จาก Mitsubishi นะวิตามิน Panel Factory ต่างๆนะอุณหภาพแสงสีส้มใครชอบเก็บผัก ขอบต่างๆก็มี Anti Bacteria Food Liner ครบนะพี่มินฮะแล้วก็พลังในเรื่องของผนังช่องแช่ต่างๆก็ป้องกันแบคทีเรียได้ดีนะ 190 บาท
ชมกันเลยกับ QLED TV 55 นิ้ว 4K QLED Smart TV ค่ะ QA5 Q70A จากแบรนด์ Samsung
มีทั้ง Motion Accelerator Turbo Punch ตัวนี้ทำให้ภาพเนี่ยสูงถึง 120 Hz ครับ ยังไม่หมดครับ Dual LED นะครับ มาพร้อมยังไม่หมด ใครชอบเล่นเกม Super Ultra View Game View
ว้าว
Game Bar โอ้โห เยอะไปหมด
สุดยอดเลย 26,990 บาทเท่านั้น เป็น LED TV 50 นิ้ว 4K Android TV รุ่น 50A 6500G จากแบรนด์ Hisense นั่นเอง Depth Enhancer นะช่วยลดการเบลอของภาพได้แบบนี้เลย รวมถึงความสวยงามที่ท่านเห็นเนี่ย รองรับทั้ง Dolby Vision และ Dolby Atmos เรื่องภาพเรื่องเสียงต้องยอมให้เขาเลยค่ะ 15,990 บาทค่ะ LED TV 55 นิ้ว
เยี่ยมมาก
4K Smart TV Magic Remote รุ่น 55 Nano 80 TBA จากแบรนด์ LG
แน่นอนเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปตัวนี้เป็น NanoCell ทุกท่าน
ค่ะ
นะเป็น NanoCell Display นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสี Pure Color ก็จะดีกว่าปกตินั่นเองนะฮะ TPA 23,990 บาท
ใช่ 4K Android TV TH65 นะคะ ตัวนี้ HX720T จาก Panasonic นั่นเองค่ะ เอาตัวนี้ก็ถือว่าลื่นปลื้ดปาร์ตเนาะในการเข้าถึงต่างๆ เข้าได้ครบเลย อันนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมเพิ่มเติมได้เลยนะ อย่างนี้ใครอยากโหลดหมวดไหนต่างๆ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะ 26,990 บาทค่ะ
ตัว 4T C60 CK1X นะครับ จอแก้วของเขาพิเศษมาก IPS ออกแบบมาได้ดีนะฮะแข็งแรงทนทานมาอย่างเรียกว่าหลายปีแล้วพี่มินอยู่กันมาหลัก 10 ปีแบบสบายๆนะครับ
19,590 บาทเท่านั้น